สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับผม ในเวลาที่ไปไหนไม่ได้นะครับผม ในเวลาที่ออกนอกบ้านไม่ได้นะครับก็จะอยู่กับบ้านกับช่องนะครับ ไม่มีอะไรทำก็ เอาเลนมาทดลองให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมเอาเลนมาทดลองให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับผม เอามาทำให้ดูเลยนะครับเอามาทำให้ดูเลยเอามาถ่ายให้ดูเลยนะครับ วันนี้ผมนำเลนตัวนี้นะครับมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ไปถ่ายไหนไกลไม่ได้ก็ถ่ายแมวถ่ายอะไรหน้าบ้านเรานี่แหละครับไม่ได้ไปถ่ายออกข้างนอกนะครับไม่ได้ไปถ่ายข้างนอก เอามาให้เพื่อนๆได้ดูประสิทธิภาพของเขานะครับผมตัวนี้นะครับผม ไม่ต้องไปสนใจ body นะเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่า body คือรุ่นไหนนะครับ ให้ดูเลนนะครับผม ให้ดูเลนนะครับผม100นะครับผมCanon นะครับ Canon EF 100 ถึง 300 มิลลิเมตร f 4.5 ถึง 5.6 USM นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดไปให้ดูใกล้ๆนะครับถอดออกจากบอดี้ให้ดูใกล้ๆ นะครับตัวนี้นะครับผม เลนส์ Canon EF 100 300มิลลิเมตรนะครับผม f 4.5 ถึง 5.6 นะครับตัวนี้นะครับ f 4.5 ถึง 5.6 นะครับตัวนี้ USM นะครับผมจะ เอามาใส่กับ body Canon EOS 760D แล้วก็มาปล่อยเป็นวิดีโอให้เพื่อนได้ดูว่าในการถ่ายวิดีโอนั้นเป็นยังไงตัวนี้ไม่มีกันสั่นนะตัวนี้ไม่มีกันสั่น ก็ผมไม่มีขาตั้งกล้องแล้วขาตั้งกล้องพังไปแล้ว <laughs> นะฮะ ก็ใช้มือถือถ่ายแมวหน้าบ้านนี่แหละแมวมันเดินมาแถวๆหน้าบ้าน เอามาทดลอง ถ่ายดูนะครับเอามาทดลองใช้กับตัวนี้นะครับ body EOS 760D นะครับเอามาทำใช้กับ body ตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าการใช้งานของเลนส์ตัวนี้เป็นยังไงนะครับเลนส์ตัวนี้เวลาโฟกัสเขาเป็นยังไงนะครับตัวนี้ระยะเขาจะถามว่าแคบไหมมันก็ ไม่แคบไม่กว้างนะครับอยู่ที่200อยู่ที่100ถึง200อยู่ที่100ถึง300มิลลิเมตรนะครับก็เป็นเลนส์ตัวหนึ่งที่น่าใช้เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะมีภาพเดี๋ยวผมจะมีวิดีโอให้เพื่อนได้ดูนะครับเมื่อกี้ก็ถ่ายอยู่หน้าบ้านเลยนะถ่ายแมวนะครับไม่มีแบบเป็นคนเป็นอะไรถ่ายแมวก็ใช้กับ body ตัวนี้นะครับ
นะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับมาเจอกันอีกแล้ว อันนี้เป็นเลนส์100 300มิลลิเมตรนะครับ100 300มิลลิเมตรตอนนี้ผม ระยะเลนส์เนี่ยอยู่ที่100มิลลิเมตรนะ อยู่กับบ้านกับช่องไม่ได้ไปไหนนะครับออกไปไหนไม่ได้นะครับมีแมวนี่แหละเป็นแบบเลนส์มันไม่มีการสั่นนะและผมไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะผมใช้มือถือเอานะ ตอนนี้ผมใช้มือถือเอา speed shutter ผมตั้งไว้ที่1:80นะครับรูรับแสงที่ 4.5 นะครับค่าแสงน่ะจะอยู่ประมาณกึ่งกลางวิ่งขึ้นวิ่งลงแล้วแต่สภาพแสง นะครับผมโหมด M นะครับโหมด M ระบบโฟกัสเนี่ย Servo AF ก็คือจับวัตถุนะครับหรือว่าใบหน้านะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ที่100มิลลิเมตรนะของเลนส์ตัวนี้ เลนส์ Canon EF นะครับ100 300มิลลิเมตร f 4.5 ถึง 5.6 USM ตัวนี้ถือว่าละลายหลังได้ค่อนข้างดีอยู่ห่างจากตัวแบบอยู่ห่างจากตัวแมวเนี่ย ผมอยู่ห่างจากตัวแมวเนี่ย ประมาณ1 เมตร2 เมตร2 เมตรครึ่งมาแล้วมาแล้วแมวมาแล้วเราย้าย location นี่แมวมันขยับเข้ามาหาผมนะ ตอนนี้อยู่ห่างจากแมว2 เมตร เดี๋ยวผมจะซูมไปใกล้ตอนนี้ซูมมาที่135นะ ตอนนี้อยู่ที่135 ISO เนี่ยผมปล่อยไว้ที่ auto นะครับ ISO ผมปล่อยไว้ที่ auto ตอนนี้ นะครับ ตอนนี้ค่ารูรับแสงเนี่ยวิ่งขึ้นที่มาที่5นะครับ F5 เนี่ยมันเดินเข้ามาหาผมแล้ว ไม่ช่วยกันทำหากินเลยมึงเนี่ยเดี๋ยวนะตอนนี้อยู่ที่135มิลลิเมตร เดินเข้ามาอย่าเดินเข้ามาดิเดินเข้ามาทำไม <laughs> แม่เมื่อกี้มันเดินเข้าหาเรานะครับ ตอนนี้อยู่ที่135มิลลิเมตรนะ รูรับแสงอยู่ที่ 5.0 speed shutter อยู่ที่ 50 นะครับผม ค่าวิดีโอเนี่ย เอาใหม่นะครับ ไอตอนที่ผ่านมาเนี่ยผมปล่อยค่าวิดีโอเนี่ยตั้งค่าวิดีโอเนี่ยคือ HD 25 frame per sec 25 เฟรมนะครับต่อวินาทีนะครับทีนี้ผมปรับตั้งใหม่แล้วตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ HD 50 frame per sec นะครับผมหรือว่า 50 เฟรมต่อวินะครับผมตอนนี้อยู่ที่135มิลลิเมตรของเลนส์ตัวนี้นะครับมือถือนะครับไม่มีขาตั้งนะครับใช้ไมค์นอกนะครับผมใช้ไมค์นอก เดี๋ยวผมจะหมุนไปที่200มิลลิเมตรนะหมุนที่200มิลลิเมตรห่างจากตัวแมวเนี่ย ตอนนี้ห่างจากตัวแมวประมาณ2เมตรประมาณ2เมตร2เมตรครึ่งๆนะครับ2เมตรหน่อยๆจะเห็นได้ว่า ความละลายหลังถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมค่ารูรับแสงวิ่งขึ้นมาที่ 5.6 ภาพก็จะมืดขึ้นมาหน่อยหนึ่ง นะครับแต่ถ้าผมอยากจะให้ ภาพสว่างเนี่ยผมก็ต้องปรับ speed shutter ให้ ลงมาผมจะลองปรับ speed shutter ลงมาอีกเหลือ 60 ตอนนี้ speed shutter ลงมาเหลือ 60 นะ ตอนนี้วิดีโอก็ทำการบันทึกไปเรื่อยๆ ตอนนี้อยู่ที่ 200มิลลิเมตรครับดู bokeh ข้างหลังนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม พอใจมากน้อยแค่ไหนนะครับตัวนี้เนี่ยถือว่าถ่าย portrait ได้สวยนะครับถ่าย portrait ได้สวยถ่าย candid นะครับผมนะ ทีนี้เดี๋ยว ตอนนี้อยู่ 200มิลลิเมตรของเลนส์ตัวนี้นะ ผมลืมบอกไปว่า body เนี่ยเป็น 760D ครับเป็น EOS 760D เดี๋ยวผมจะหมุนไปที่ 300มิลลิเมตร300มิลลิเมตรเนี่ย ให้ดูกันแบบ ใกล้ๆหน้าแมวเลยนะ300มิลลิเมตรค่ารูรับแสงอยู่ที่ 5.6 อันนี้ 300มิลลิเมตรนะครับ300มิลลิเมตรค่ารูรับแสงอยู่ที่ 5.6 ครับ speed shutter ผมลดลงมาให้เหลือ 60 ครับ shutter speed นะครับ อยู่ห่างจากแมว2เมตรนะครับผมอยู่ห่างจากแมว2เมตรเดี๋ยวผมจะถอยออกจากตัวแมวอยู่นะตอนนี้อยู่ห่างจากแมวประมาณ4เมตรนะครับ ตอนนี้อยู่ห่างจากตัวแมวเนี่ยประมาณ4เมตร ระยะอยู่ที่300มิลลิเมตรของเลนส์ตัวนี้นะครับ อยู่ที่300มิลลิเมตรของเลนส์ตัวนี้ค่อนข้างมืดนะเพราะว่าแมวอยู่ในที่มืด นะครับแมวอยู่ในที่มืด นะครับเดี๋ยวจะปรับไปที่เดี๋ยวผมจะลองหมุนมาที่200มิลลิเมตรเหมือนเดิมนี่200มิลลิเมตรก็คือมุมกว้าง ครับ200มิลลิเมตรนะครับนี่200มิลลิเมตร นี่135มิลลิเมตร อยู่ห่างจากแมว นะครับอยู่ห่างจากแมวเนี่ย ประมาณตอนนี้เนี่ย1เมตร2เมตร3เมตร4เมตร5เมตรประมาณ5เมตรเลยทีเดียวนะครับประมาณ5เมตรเลยทีเดียว อยู่ห่างจากแมวประมาณ5เมตรนะครับ speed shutter ผมหมุนมาที่1ผมหมุนขึ้นมาที่80แล้วนะ speed shutter นะครับ ตอนนี้ก็ กล้องเลนส์ตัวนี้มันไม่มีกันสั่นอ่ะมันจะต้องมือไม่นิ่งก็มันจะมีภาพสั่นไหวหน่อยนึง นะฮะไม่มีกันสั่นนะครับตัวนี้ถือเอานะครับ นี่ขยับเข้ามาใกล้ตัวแมวละ ตอนนี้ขยับเข้ามาใกล้ตัวแมว ประมาณ2เมตร หมุนระยะเลนอยู่ที่100นะครับระยะเลนอยู่ที่100โฟกัสค่อนข้างจะฟุบฟับฟุบฟับหน่อยนึง นะฮะค่ารูรับแสงใน 4.5 ก็ถือว่า พอพึงพอใจในระดับหนึ่งนะครับสำหรับเลนส์ตัวนี้นะครับถ้าใช้ขาตั้งกล้องก็จะนิ่งกว่าใช้ขาตั้งกล้องก็จะนิ่งกว่า นะครับผม แมวหลับแล้วแมวนอนแล้ว เดี๋ยวจะเดินเข้าไปใกล้แมว โฟกัสใกล้สุดจะดูว่าโฟกัสใกล้สุดของเลนส์ตัวนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่ กะ ตอนนี้อยู่ห่างจากเลนส์เมตรครึ่ง ประมาณเมตรครึ่ง ยังมีความชัดอยู่ยังโฟกัสได้อยู่ ถ้ามันโฟกัสไม่ได้มันจะโฟกัสไม่เข้านะครับ ตอนนี้เข้ามาใกล้แล้วเนี่ยโฟกัสไม่เข้าแล้วตอนนี้โฟกัสไม่เข้าแล้วน่าจะอยู่ประมาณเมตร1เมตรอันนี้โฟกัสเข้าประมาณ1เมตรแหละครับโฟกัสใกล้สุดของเลนส์ตัวนี้ก็คือประมาณ1เมตร1เมตรจากตัวแบบนะครับ อันนี้โฟกัสไม่เข้า ถ้าอย่างเงี้ยโฟกัสเข้าเนี่ยโฟกัสเข้าโอเค มาเจอแมวอีกตัวหนึ่งนะครับ มาเจอแมวอีกตัวหนึ่ง มันนั่งอยู่แถวหน้าห้องน้ำ ได้โอกาสเหมาะเลยผมถ่ายเลยนะครับ ไปละมันกลัว เดี๋ยวดิรอก่อน โอ้อยู่ห่างจากเราน่าจะ10-20 เมตรแล้วเนี่ย ไปละไปละ ไปละ ไปละ ไปละไปละ ไปละ ผมซูมสุดกระบอกเลยนะผมซูมสุดกระบอกเลย ตอนนี้ผมซูมสุดกระบอกเลย ซูมสุดกระบอกเลย300มิลลิเมตร มือมันจะสั่นๆหน่อยนะมือคนจะสั่นๆหน่อย เพราะไม่มีขาตั้งกล้อง ไปละไปละ นี่300มิลลิเมตรนะห่างจากเราน่าจะ50เมตร เกือบ100เมตรอะ นั่งนู่นละ มันนั่งละ ไปละแมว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  แมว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  แมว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 โอ้ยมือสั่น แมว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  มือสั่นมือสั่น อันนี้สุดกระบอกนะครับอันนี้สุดกระบอก เดี๋ยวผมจะหมุนมาที่100มิลลิเมตรถ้า100มิลลิเมตรประมาณนี้นะครับประมาณนี้100มิลลิเมตรนะ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้สุดกระบอกถ้าถ่ายสัตว์เนี่ยต้องเข้าสุดกระบอก โฟกัสติดตามนะตอนนี้ผมแตะโฟกัสติดตามไว้นะ ก็จะสั่นๆหน่อยมือจะสั่นๆหน่อย นะครับ แมวเจอพอดีเลยเจอเป้าหมาย เนี่ยอีนี่มันได้ยินเสียงแฟนมันนั้นเนี่ยมาแล้ว <laughs> เนี่ยอันนี้เมื่อกี้นี่ผัวมัน <laughs> นี่อันนี้แฟนนี่แฟนเขา แมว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  มันเดินเข้ามาแล้วมันเดินเข้ามาแล้ว มันเดินเข้ามาแล้ว มันเดินเข้ามาแล้ว มันได้ยินเสียงแฟนนะแฟนมันอยู่ตรงนี้แหละ เห็นไหม หอมแก้มกันแล้วจุ๊บจุ๊บจุ๊บหนึ่งที <laughs> นะ ตอนนี้อยู่ที่100มิลลิเมตรนะ100มิลลิเมตร แมวเนี่ยอยู่ใกล้ผมมากเลยแมวอยู่ห่างจากผมเนี่ย2เมตร2เมตร อันนี้แฟนเขานะแฟนเขาอันนี้ผู้หญิงนะอันนั้นผู้ชาย อันนั้นตัวผู้อันนั้นตัวผู้ อันนั้นตัวผู้ อันนั้นตัวผู้อันนี้ตัวเมีย นี่ตัวเมีย เขาจะมาหากันเรื่อยแหละแอบมาหากันเรื่อยนะครับ ไม่ค่อยนิสัยไม่ดีนะแอบมาหากันเรื่อย <laughs> นะครับ แต่จะหมุนผมจะซูมไปใกล้เลย ซูมไปใกล้300มิลลิเมตร เมื่อกี้200เมื่อกี้200อันนี้250อันนี้300 300มิลลิเมตร ถือว่า คมใช้ได้เลยนะครับเลนส์ตัวนี้ ถือว่าคมใช้ได้เลยเลนส์ตัวนี้นะคมใช้ได้เลย ละลายหลังเนี่ยดูละลายหลังดูความละลายหลัง นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเลนส์ Canon EF 100-300 มิลลิเมตรนะครับผม USM นะครับตัวนี้นะครับผมเป็นเมาส์ EF นะครับติดกับกล้องตัวคูณนะครับ Canon EOS 760D นะครับ 760D นะครับผม หมุนมาที่100มิลลิเมตร เขาก็นอนเฝ้ากันนะอันนั้นตัวผู้นะนี่ตัวเมียเขาก็มาจีบกันเรื่อยนะครับ สองตัวนี้เขาจะนัดพบกันเมื่อช่วงค่ำๆนะครับเขาจะชอบนัดพบกัน เหมือนจะชวนกันไปกินหมูกระทะอะไรประมาณนี้ครับ <laughs> นะครับ บอกจะไปกินหมูกระทะบอก2 ทุ่มไปไม่ได้ ต้องไปช่วง6 โมงนะจ๊ะวะ <laughs> ไร้สาระละไร้สาระละนะ ให้ดูการโฟกัสของเขานะครับให้ดูการโฟกัส นะครับให้ดูการโฟกัสปุ๊บโฟกัสตรงนี้ ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับงอนนะครับสงสัยงอนไม่ได้กินหมูกระทะ ไปแล้ว
เป็นไงบ้างครับผมสำหรับเลนส์ ตัวนี้นะครับ ภาพถ่าย วิดีโอจากเลนส์ตัวนี้นะครับ Canon EF 100 ถึง 300 มิลลิเมตร f 4.5 ถึง 5.6 USM นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมหวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมที่กำลัง มองหาเลนส์ตัวนี้อยู่นะครับอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงอยากจะรู้ว่าถ่ายวิดีโอเป็นยังไงเสียงการโฟกัสของมันเป็นยังไงรูปภาพที่ออกมาเป็นยังไงนะครับผมก็นำเสนอให้ดูแล้วนะครับผมว่าแต่ถึงมันจะไม่ใช่ภาพถ่ายที่หรูหราอะไรมากมายนะครับแต่ก็เป็นภาพถ่ายจริงออกจริงๆนะครับออกมาจากเลนส์ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นถ่ายที่เพื่อนๆได้เห็นกันไปนะครับผมยังไงก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมยังไงก็ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับที่เพื่อนๆดูจนจบนะครับผมยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย